ว่าคำว่าแม่คำว่าแม่ มันเป็นสิ่งที่ทุกคน รู้จักดี คุ้นเคยดี แล้วก็อบอุ่นดี ทำไมจึงเรียกอย่างนั้น ก็เพราะว่า ทุกชีวิตนอนอยู่ในครรภ์ของคุณแม่ นอนอยู่ในครรภ์ของคุณแม่8 เดือน9 เดือน แม่ก็ทนุถนอมกล่อมเกลี้ยงเลี้ยงลูกตั้งแต่อยู่ในครรภ์ จะกินอะไรนึกถึงลูก จริงหรือไม่จริง หลวงตาไม่เคยมีลูกอย่างนั้น แต่ว่าสมเด็จพ่อตรัสไว้อย่างชัดเจน แม่จะกินอะไรต้องนึกถึงลูก เค็มมากไหมเปรี้ยวมากไหมอันตรายต่อลูกไหม ระมัดระวังทุกอย่างแม้อยาก กินแทบใจจะขาด น้ำลายไหลเพราะอยากกินแต่ถ้าจะเป็นอันตรายแก่ลูกอยู่ในครรภ์ แม่ก็งดเว้นทั้งสิ้น แมนบ่แม่ออก แมนบ่ โดยขน่อยว่าสัน เห็นบ่ น่าคิดไหม นอกคุณหมอหลักเนาะ เห็นไหม เพราะฉะนั้น แม่รัก เราทุกคนตั้งแต่อยู่ในครรภ์ ย้ำอีกพ่ออาจจะน้อยใจแม่นบ่หมอหนอน พ่อบ่ได้เลี้ยงบ่พอสิวาย ยกย่องแม่ ก็เสมือนยกย่องพ่อ ยกย่องพ่อก็เสมือนยกย่องแม่ เพราะอะไรชีวิตของลูก ร่างกาย กับ ใจ ได้มาเพราะอาศัยพ่อกับแม่ นี่เพราะฉะนั้นในเดือนสิงหาคมนี้ ทั่วประเทศไทยของเรา ก็เรียกว่าเป็นเดือนแห่งแม่ ชีวิตเราทุกคน นอกจากนอนอยู่ในครรภ์ของแม่แล้ว สิ่งสำคัญที่เราทุกคนควรนึกควรคิด เมื่อแม่คลอด ถ้าถามหลวงตาไปเทศที่ใดๆก็ตามถามดู ส่วนมากแม่ทุกคนก็บอก หลวงตาตอบหลวงตาเสียงเดียวกันคือเจ็บมากปวดมาก เจ็บมากปวดมาก เจ็บปวดอะไรก็ตามสู้เจ็บปวดเวลาออกลูกไม่ได้มันปวดมากจริงๆมันเจ็บมากจริงๆ แล้วหลวงตาก็ถามต่อไปว่า โกรธลูกไหมโยม ในขณะที่ลูกจะออกเจ็บท้องปวดท้องแทบล้มแทบตายนะโกรธลูกไหมเกลียดลูกไหม คิดจะฆ่าลูกไหมเมื่อออกมา หลวงตาถามดู ก็ไม่มีผู้ใดใครผู้หนึ่งตอบว่า โกรธลูกเกลียดลูกไม่มี ตัวเองเป็นทุกข์แทบล้มแทบตาย แต่ปรารถนาดีเรียกว่าเมตตา ล้นหัวใจของผู้เป็นแม่ ปรารถนาอยากให้ลูก ออกมาโดยสวัสดิภาพ จริงไหม จริงไหม แม่นบอ เห็นไหมที่ว่าหลวงตาบ่จักบ่ นอ อย่าว่าพระบ่จักได้เรื่องเขาฉันบวชซิกได้โดนไปได้ บ่ได้อยู่ปานนี้ได้เว้าจังซี่สา นอกจากเมตตาธรรมอันล้นฟ้าเหลือแผ่นดิน เหลือประมาณ ไม่สามารถที่จะนับได้ว่ามีมากน้อยแค่ไหนเพียงไร เท่านั้นพอหรือยังยัง เราต้องคิดต่อไป เรื่องอะไร เมื่อแม่คลอดออกมาด้วยความลำบาก แต่จิตของแม่ เมตตาสมบูรณ์อยู่ในจิตในใจล้นฟ้าเหลือแผ่นดินแล้ว ปรารถนาอยากให้ลูกเจริญทีนี้ ช่วงเจ็บช่วงปวดอยากให้ลูกออกมาโดยสวัสดิภาพ ได้ยินเสียงลูกร้องโอ้ โอ้ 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 แม่ก็ปลื้มอกปลื้มใจลูกไม่ตายใช่ไหม ทุกคนดีใจทีนี้ช่วงแม่กำลังจะคลอดนะทุกคนเป็นห่วงวิตกกังวล แทบล้มแทบตาย ไม่ว่าจะเป็นปู่เป็นย่าเป็นตาเป็นยายเป็นญาติพี่น้องแทบล้มแทบตาย วิตกกังวลผู้เป็นพ่อหัวอกจะแตก ห่วงชีวิตแม่ห่วงชีวิตลูก แมนบอกพอนอน ย่านลูกตายย่านแม่ตาย เมื่อออกมาแล้วได้ยินเสียงลูกเสียงหลานร้องดังที่กล่าวแล้วก็ปลื้มอกปลื้มใจ แมนบอกแม่ยายอ่อน นั่นเห็นบอกยืนยันนะ อย่าไปว่าพระไม่เข้าใจนะ นอกจากนั้นพอหรือยังที่เราจะต้องคิดยัง นึกถึงอะไร อยากจะให้ลูกเจริญทีนี้ เจริญเติบโต ทำยังไง ต้องนึกถึงจะให้อะไรลูกกินทีนี้ เห็นบ่จะให้อะไรลูกกิน สิ่งที่แม่หวงแหนตั้งแต่เป็นสาวมาก็คือนมแมนบอ ไผสิบายได้ บายล้อมมือเตะแหละคำบอ แมนบอ ไผที่กล้าเปิดให้คนเบิง นมมัน แพงแพง ใส่ยกส่งไว้ย่านมันย่าน แมนบอ รักถึงขนาดนั้นห่วงถึงขนาดนั้น นอกจากผู้บารมีเท่านั้นที่จะให้แตะได้ดูได้ และในที่สุดเมื่อคลอดลูกออกมาแล้วด้วยความเมตตาด้วยความสงสารกรุณา แล้วก็มุทิตากับความดีใจที่ลูกปลอดภัย ธรรมชาติความรักแท้ของแม่ ตามธรรมชาติของแม่ รักแท้ในหัวใจ ไม่มีผู้ใดเสมอเหมือน รักอะไรหรือจะแท้เท่าแม่รัก ปลูกสมัครสายเลือดมิเหือดหาย รักอื่นยังประจักษ์ว่ารักใครจืดจางง่ายไม่จีรังดังมารดา เพราะฉะนั้นเลือดสีแดงสดซึ่งอยู่ในทรวงอกของคุณแม่ เพราะความรักแท้อันบริสุทธิ์นั้น กรองเอาสีแดงออกเหลือแต่เป็นสีขาว เรียกว่าเลือดสีขาว ท่านเรียกว่าขีรธารา ขีรธาราแปลว่าน้ำนม เลือดสีขาว หลั่งออกมาจากทรวงอกของคุณแม่ ให้ลูกได้ดูดดื่มกิน ลูกก็ไม่ได้มีอะไรมากมีแต่อยากกินโดยส่วนเดียว กินตั้งแต่รู้ กินได้กินเป็นมา จนเจริญเติบโตมาตามลำดับ อันนี้คือน้ำใจของคุณแม่ จากนั้นไปก็หา อะไรต่อไปอีก ข้าว ที่ปราศจาก สิ่งที่จะให้ลูกเดือดร้อนลำบาก ของแสลงทั้งสิ้น เอาออกสมดสิ้น พยายามแต่สมัยก่อนไม่มีข้าวโอ๊ตข้าวอะไรก็เคี้ยวเอา เคี้ยว จนแหลกละเอียด แมนบอ สมัยคู่มือนี่ย่านบ่มีอยู่ แต่สมัยโยมแม่หลวงตาเนี่ยหลวงตาไม่เห็นดอกช่วงหลวงตาเป็นเด็กแต่เห็นช่วงหลวงตาเป็นเด็กใหญ่ขึ้นมา โยมแม่เลี้ยงหลาน เพิ่นเคี่ยวหมากเมื่อเพิ่นเคี่ยวหมากแล้วก็บัดนั้นที่ยำเข่าให้หลานก็ค่ายข้าหมากออก แล้วก็เอาน้ำอม พ่นออกเอาเข่าปอนใส่ ยำยำหลวงตาก็เบิ้งเบิ้งยำคักอีหลีเลย ยำจนว่าแก้มนี่ทั้งสองข้างเพราะว่ามันต้องน้ำลายน้ำหยางเอียงต่างๆมันออกมา ก็ยำอยู่หั่นแหละเงืดเพิ่นยำได้ไหม ขณะเฮาเนี่ยมันก็กืนสั่นตัว ไปที่พยายามได้ปานนั้นอันนี้ยำยำยำว่าแม่นยำหน่อยได้ยำเบิดเดียว นานพอควร เบิ่งแล้วคือสิแหลกละเอียด คักๆเนี่ยบัดนี้ก็ ใบตองกล้วย เพิ่นเอาไปร่นไฟจักหน่อยย่านมันแตกเบิ่งแน่ เก่งปานนั้นบัดนี้แหม เอาไปร่นไฟจักหน่อยมันก็อ่อนจักหน่อยล่ะก็บัดนี้ก็เอาสองใบเอาสองแผ่น มาขวงกันไว้ แล้วก็โยกขึ้นมาใกล้ๆปากก็ คายออกบัดนี้ สีชมพู เห็นบ่ อันนี้ไม่มีพิษไม่มีภัยนะ ทำไมจะเป็นสีชมพูเพราะน้ำหมากอยู่ในปากมันยังอยู่ เห็นบ่ โอ้ยหลวงตาเบิ่งคักเติบอยู่ เห็นบ่ จากนั้นไปก็ห่อแล้วก็หมก เห็นบ่หมกไฟ เนาะบัดนี้เอาแกะออกมามันแขนสงกอยู่ เป็นตาแสบบาดนี้ แต่ว่าคายออกใหม่ๆบ่เป็นตาแสบเลย เห็นบ่ จากนั้นไปก็เอาหลานมา หลานยังเป็นเด็กอยู่นะ แล้วก็เพิ่นก็อยู่ในซ่านเนาะจากซ่านอยู่ตัว เฮือนมัน สูงนะพอทั้งล่างน่ะมันมีแต่งัว ผูกงัวเพิ่นก็เฮ็ดเฮือนสูงไว้ ได้ประโยชน์ทั้งงัวและคน เห็นบ่30กว่าตัวพุ่นอยู่เฮือนหลวงตา บ่แม่นน้อยในงัวนะ ควายเป็นขอกพุ่น มันนี่มันก็นั่งอยู่น้ำซ่านแล้วก็ฮื้อสินขึ้นหัวพี่ เงาขาพี่ เอาหลานมานอนปรับเอาหัวมาทั้งเจ้าของเนี่ย เด็กน้อยมันก็ดิ้นจังซี่แหละนอนเด็กน้อย มันนี่มันก็เอาอัน ห่อหมกอันยำเข่าเอามาไว้ทั้งข้างแล้วก็เอาน้ำไปแปะเสียมือเจ้าน้อยจำแล้วก็ อับละอับอับละอับอัมละอัมเพิ่นว่า ว้ายจะแม่น อันเด็กน้อยก็บ่จักทีจักแดนเนาะแต่ว่า อับละอับอัมละอัมมันก็อาปากก็ป้อนปรับใส่ ก็กืนเด็กน้อยแหม แล้วก็กามมันเบิดแล้วก็มาใส่อีกหลังเทื่อก็เอาใส่ปุ๊บมันก็ปอดออกมาก็อัมละอัมอัมละอัมอัมละอัมเห็นบ่ป้อนหลานจนอิ่ม เห็นไหม บ่มีเหล้าใด บ่มียาสูบใด แล้วก็บ่มีสิ่งที่เป็นพิษเป็นภัยนะ พ่อแม่เลี้ยงลูกมา น่าคิดไหม เพราะฉะนั้นผู้ใดใครก็ตาม นึกถึงตรงนี้ให้มันชัด เราโตมาเพราะน้ำนมแม่ และข้าวปลาอาหารอันมีโอชารส มันต้องดูแลอัตภาพร่างกายเปรียบเสมือนรถนี้ ให้เจริญต่อไป สมกับพ่อสมกับแม่รักเรามาแทบล้มแทบตาย เลี้ยงเรามาอย่างดี เพราะฉะนั้นหลวงตาเลยเว้าอยู่เรื่อยๆ กินเหล้าบ่ล่ะ กินอยู่ครับส่วนมากสิเป็นแนวนี้ หน่อยคนที่ว่าบ่กิน หลวงตามาหมากินบ่เหล้าแล้ว บ่ครับ ได้ยินโบราณเพิ่นว่าบ่ซัวฝากหมาล่ะหัวแหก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 เลย โง่กระดอดมันนั่นบ่ล่ะ หมายังบ่สแตกหลวงตาว่า คนมันสิกล้ากินบ่หลวงตาว่า จังซี่นะมันน่าคิด เพราะฉะนั้นชีวิตเราเจริญมาเพราะอาศัยพ่อกับแม่ แม่ตามาโดยตลอด ลูกเจ็บลูกป่วยอะไรต่างๆก็ดูแลแทบล้มแทบตาย เห็นบ่ไม่ คิดเป็นอย่างอื่นเลย โอ้ยจะเป็นกูยากกูบ่ได้เบิ่งมึงเด้อบ่ว่าจักเถื่อพ่อกับแม่นะ เสียสละทุกอย่าง แต่ลูกเนาะ ค่อยยากบ่ได้ไปเด้อเพิ่นว่า แม่นบ่ บางคนปล่อยให้แม่อยู่คนเดียวก็มี ปล่อยให้พ่ออยู่คนเดียวก็มี กันสั้นหลวงตาบ่ให้ทิดเบิ่มซิกดอก เพราะว่าพระครูบดีกาก็บวชแล้ว พระมหาวงเดือนปริญญา7ประโยคก็บวชแล้ว ทิดเบิ่มก็บวช2 เทื่อ3 เทื่อแล้วแต่ว่าหลวงตาก็คือหาโยมแม่เตียน ทิศก่อนฉลาดแต่ห้ามเอาเมีย ห้ามแต่งงานล่ะหลวงตาว่า เห็นบ่ ไม่อยากให้แม่อยู่คนเดียว อย่างน้อยก็มีลูกสักใครสักคนก็ดูแลบ้าง ก็ยังอบอุ่นเพราะชีวิตของแม่นั้นของพ่อนั้น เราทุกคนควรเอาใจใส่ สรุปลงสั้นๆว่า แม้ เนาะ เราบางครั้งจะไม่ได้อยู่กับท่านก็จริงอยู่ แต่เราควรที่จะเชิดชูเทิดทูนบูชาคุณ ด้วยการคิดดีพูดดีแล้วก็ทำดี สิ่งใดที่พ่อแม่บอกสิ่งใดที่พ่อแม่สอน ควรเอาใจใส่เป็น กรณีพิเศษ การบูชาคุณของพ่อของแม่สรุปให้ฟังสั้นๆว่า 1. สักการะบูชา การบูชาด้วยสิ่งของเราจะหาอาหารมาให้พ่อแม่กิน หาเครื่องนุ่งห่มเครื่องประดับประดาให้พ่อแม่ใช้ ให้ท่านใส่สร้างบ้านสร้างเรือนท่านอยู่เวลาเจ็บป่วยไม่สบายดูแลรักษา อันนี้เป็นสักการะบูชาทั้งสิ้นเป็นต้น จะเป็นดอกไม้ธูปเทียนอื่นๆก็เหมือนกัน ประการที่สองสัมมาณบูชา พ่อแม่ให้โอวาทแนะนำพร่ำสอนประการใดๆก็ตาม ลูกอย่ากินเหล้านะลูกควรเอาใจใส่ตลอดชีวิต ลูกอย่าดูดบุหรี่นะลูก ควรเอาใจใส่ตลอดชีวิต ลูกอย่าเกียจคร้านนะก็ควรเอาใจใส่ตลอดชีวิตลูกอย่าดื้อนะ เป็นต้น คำสอนของพ่อของแม่ ควรเทิดทูนบูชาน้อมนำไปปฏิบัติ ถ้าผู้ใดประพฤติปฏิบัติตามพ่อแม่แนะนำพร่ำสอน อันนั้นชื่อว่าสัมมาณบูชา ต้องรู้อย่างนี้ต้องเข้าใจอย่างนี้ไม่ใช่ว่าจะอยู่แบบไม่รู้เรื่องแบบโง่ๆอะไรต่างๆประการที่สาม ปักไขหะบูชา เรา ควรเทิดทูนบูชาคุณของพ่อของแม่ ด้วยการยกย่องสรรเสริญพ่อสรรเสริญแม่ในที่ทั้งปวง เรายกย่องพ่อยกย่องแม่ สรรเสริญพ่อสรรเสริญแม่เวลาใดๆนั้นคือการบูชาคุณ เราจะรู้จักคนดีหรือไม่ดีดูตรงนี้ ถ้าผู้ใดไปตำหนิพ่อตำหนิแม่ของตัวเองอันนั้นเรียกว่าคนเลวระยำคนเนรคุณ จะเป็นใครก็ตาม อย่างบางคนที่หลวงตาเคยได้ยินมา สะใภ้บางคนหัวหมอ ยกย่อง ปู่กับย่าว่าดีกว่าแม่ของหนู ดีกว่าพ่อของหนูแม่ของหนูไม่เหมือน แม่นี้แม่นี้รู้สึกว่าดีมากๆแสดงว่าสัมมาแจ ผู้จักสัมมาแจะบ่ สะใภ้หัวหมอ ถ้าลูกเขยก็ตาม พ่อแม่ผมไม่ดีเหมือนคุณพ่อคุณแม่ แสดงว่า เขยหัวหมอ ใครก็ตามถ้าไปไม่ยกย่องพ่อยกย่องแม่ของตัวเองอันนั้นเนรคุณ นี่เพราะฉะนั้นใครยกย่องพ่อยกย่องแม่ในที่ใดๆเวลาใดอันนั้นคือคนดีในโลกประการสุดท้าย สมเด็จพ่อตรัสไว้ ถ้าผู้ใดใครก็ตามสร้างสมอารมณ์คุณงามความดีใดๆอุทิศบุญกุศลให้แก่พ่อแก่แม่ นึกถึงพ่อนึกถึงแม่ เหมือนเราท่านทั้งหลายปฏิบัติกันอยู่ครูบาอาจารย์พระสงฆ์ตลอดแม่จีแม่พราหมณ์ญาติโยมทั้งหลาย ทำอะไรก็ตามนึกถึงพ่อนึกถึงแม่ตายแล้วก็ตามมีชีวิตอยู่ก็ตาม ถ้าท่านมีชีวิตอยู่ทำอย่างไรพ่อแม่จึงจะมีบุญ เพราะฉะนั้นบวชแล้วไม่ควรสึก ให้พ่อแม่ได้พึ่งพาอาศัยบุญเป็นใบประกันชีวิตของพ่อของแม่ โอกาสพ่อแม่ ที่เป็นศาสนทายาทเพราะอนุญาตให้ลูกบวชนั้น จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยพ่อแม่ได้บรรลุถึงซึ่งมรรคผลพระนิพพานพ้นจากทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงได้ แม้ฆ่าสัตว์เลี้ยงลูกมา เป็นหลายร้อยหลายพันหลายหมื่นหลายแสนหลายล้านตัวก็ตาม ถ้าลูกบวชให้พ่อแม่เป็นศาสนทายาท โอกาสจะพ้นจากทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงนั้น 1,000,000%สมเด็จพ่อตรัสไว้อย่างนั้นนี่เพราะฉะนั้น เราทุกท่านทุกคนถ้า ท่านมีชีวิตอยู่ก็พยายามให้ท่านมีบุญให้โอกาสท่านได้สร้างบุญเวลาตายเราไม่ได้ไปด้วย ต้องคิด สามีรักภรรยาก็เหมือนกันทำอย่างไรภรรยาจึงจะมีบุญ ภรรยารักสามีก็คิดทำอย่างไรสามีจึงจะมีบุญต้องคิด เวลาตายแล้วทำทีทำท่าร้องห่มร้องไห้ แต่ไม่ไปด้วยน่าคิดไหม ปล่อยให้ กรรมจัดสรรผัวจัดสรรเมียจัดสรรพ่อจัดสรรแม่เป็นต้น เห็นไหมไม่ได้คอยตามช่วยแต่ถ้าเรานึกถึงบุญร่วมกันสร้างบุญสร้างกุศล มาโดยตลอดถ้าจากไปก็ไปดี เพราะปุญญานิปรโลกัสมิงปฏิทาหุติปานินังบุญเป็นที่พึ่งของสัตว์ในโลกหน้าสมเด็จพ่อตรัสไว้อย่างนี้เพราะฉะนั้นบุคคลผู้มีบุญจึงชื่อว่ามีที่พึ่งอย่างดีเพราะฉะนั้นวันนี้หลวงตาปรารภมาเนาะ ขออนุโมทนาสาธุการทุกทุก